พิธีเทฐานรากมหาธรรมกายเจดีย์ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โลกจะดูสวยงามมากขึ้น มีความหมายมากขึ้น เมื่อยอดนักสร้างบารมีทุกท่านร่วมกันสร้างหนทางสวรรค์แก่ชาวโลก ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส อิ่มเอมในบุญกุศลของเหล่าสาธุชนทุกเพศทุกวัย ร่วมกันส่งถังปูนคอนกรีตเนื้อละเอียด ด้วยหนึ่งกระป๋องสองมือ ส่งต่อกันไปอย่างไม่ขาดสาย แล้วมาเทรวมกันยังฐานรากมหาธรรมกายเจดีย์ ในวันอาทิตย์ต้นเดือนที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คือภาพงานบุญใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ที่สว่างไสวในใจเราไปอีกนานแสนนาน สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที แม้แสงแดดยามบ่ายจะแผดแสงกล้า แต่เหล่าสาธุชนผู้มีบุญต่างมีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ด้วยการอัญเชิญถังประวัติศาสตร์จากสภาธรรมกายสากลหลังคาจาก ไปศูนย์กลางพิธี ซึ่งมีระยะทางกว่า สาม กิโลเมตร ถึงแม้ระยะทางจะไกลสักแค่ไหน แดดจะร้อนแรงสักเพียงใด แต่ทุกอย่างก็ไม่ใช่อุปสรรคในการสร้างบารมีของเหล่าลูกพระธรรม หรือยอดนักสร้างบารมีเลยแม้แต่น้อย ทุกท่านล้วนมีหัวใจดวงเดียวกัน คือ ต้องการที่จะสถาปนามหาธรรมกายเจดีย์ให้สำเร็จให้ได้เป็นอัศจรรย์
เชิดคางมองไปข้างหน้า อย่าให้สายตาตกดิน ความท้อทิ้งไปให้สิ้น สองเท้าย่ำดิน ก้าวเดินต่อไป ร้อยเรียงเคียงบ่าไหลร่วมใจสามัคคี พวกเราทั้งน้องพี่ล้วนยินดีปรีดา แสงแดดแผดกล้าไม่เป็นปัญหา ฝนฟ้าตกพรำชื่นช่ำอุราลุยโคลนตมไปสถาปนา มหาธรรมกายเจดีย์
เมื่อถึงศูนย์กลางพิธีเหล่าสาธุชนในชุดขาวนั่งสมาธิเจริญภาวนา กลั่นใจให้ใส เรื่องราวของพระบรมโพธิสัตว์ในกาลก่อนได้นำอิฐเพียงสองก้อนกับปูนอีกหนึ่งถังร่วมสร้างพระเจดีย์ด้วยจิตที่เลื่อมใส อานิสงส์ส่งผลให้บังเกิดในสุคติภพนับชาติไม่ถ้วน จนชาติสุดท้ายได้บรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังความปลาบปลื้มใจก่อนสร้างบุญใหญ่ครั้งสำคัญ จากนั้นท่านประธานในพิธีกัลยาณมิตรอนันต์อัศวโภคิน รับถังปูนจากท่านประธานสงฆ์ ต่อด้วยคณะเจ้าภาพประธานรองและเหล่าสาธุชนส่งถังปูนต่อเนื่องกันไปเป็นสาย เพื่อเทลงยังฐานรากมหาธรรมกายเจดีย์ คณะสงฆ์สวดชยันโตต่อด้วยบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร บรรยากาศเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์สว่างไสว สัมผัสได้ถึงบุญใหญ่ทุกอนูของบรรยากาศ
หนึ่งกระป๋องสองมือช่วยกันถือส่งต่อไป จากใจสู่ใจส่งกันต่อไป หนึ่งกระป๋องสองมือช่วยกันถือส่งต่อไป จากใจสู่ใจส่งกันต่อไป ส่งกันต่อไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรม
ภาพหนึ่งกระป๋องสองมือยังคงแจ่มชัดในความทรงจำ
ประวัติ
จากจุดเริ่มต้นพลิกผืนนาฟ้าโล่งที่ไม่มีอะไรเลย ให้กลับกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมวลมนุษยชาติ มหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์แห่งพระรัตนตรัย ต้องอาศัยความวิริยะอุตสาหะและความศรัทธามุ่งมั่นอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะถึงวันนั้น วันที่เราทุกคนเป็นเจ้าของความสำเร็จร่วมกัน ที่ไม่ใช่ภาพในความฝันอีกต่อไป
ยิ้มให้หัวใจชื่นบาน อีกไม่นานฝันนั้นจะกลายเป็นจริง เก็บภาพนี้ไว้กลางใจหยุดนิ่ง ให้เป็นสิ่งเตือนย้ำถึงวันที่ดี เก็บภาพนี้ไว้กลางใจหยุดนิ่ง ให้เป็นสิ่งเตือนย้ำ ถึงวันที่ดี